สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Matsayah Noiwan ค่ะ สาขาชีววิทยา รหัสนักศึกษา หกสี่สี่หนึ่งสี่สองศูนย์หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพิชยากร ทิวาพัฒน์ สาขาคบชีววิทยา รหัสนักศึกษา หกสี่สี่หนึ่งสี่สองศูนย์สองหก ค่ะ
วันนี้นะคะก็จะมาทำการทดลองเป่าลูกโป่งด้วยผงฟูค่ะ
อุปกรณ์ประกอบไปด้วย หนึ่ง ลูกโป่ง สอง กรวย สาม เบกกิ้งโซดา สี่ น้ำส้มสายชู ห้า ขวดพลาสติกใสหนึ่งลิตร หก ช้อนโต๊ะ
นี่เลยค่ะจะเป็นอุปกรณ์ในการทดลองของเรานะคะ มาชมกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เทสีผสมอาหารสีเขียวลงไป ต่อไปก็เทสีผสมอาหารสีแดงลงในขวดที่สองค่ะ เขย่าให้เข้ากันนะคะ ต่อไปนำลูกโป่งมาใส่เบกกิ้งโซดา เราจะใช้ลูกโป่งทั้งหมดสองลูกนะคะ ค่ะ ก็ใส่เบกกิ้งโซดาลงไปนะคะ ช้อนที่สอง นำมาพักไว้นะคะ ต่อไปเราจะใส่ลูกที่สองนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ทั้งสองลูกเราก็จะใส่เบกกิ้งโซดาเท่าๆกันขนาดครึ่งของลูกโป่งนะคะ ต่อไปเราจะทำการเทเบกกิ้งโซดาลงในขวดนะคะ ค่ะ แล้วก็จะเท เบกกิ้งโซดาลงพร้อมกันนะคะ เรามาดูกันว่าจะเกิดปฏิกิริยาอะไรขึ้นค่ะ
สรุปผลการทดลองนะคะ เมื่อน้ำส้มสายชูรวมกับเบกกิ้งโซดา จะเกิดการทำปฏิกิริยาทางเคมี และมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น จนได้สารชนิดใหม่ที่เรียกว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ สำหรับผงฟูนั้น หลายคนคงจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี โดยเฉพาะคนที่ทำขนม ซึ่งประโยชน์ของผงฟูนั้น นอกจากจะช่วยทำให้อาหารฟูขึ้น โดยเฉพาะขนมเค้กหรือคุกกี้แล้ว ยังสามารถนำผงฟูนั้นไปผสมกับน้ำสำหรับแช่ผักผลไม้ ซึ่งจะสามารถลดสารพิษตกค้างได้ถึง เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ